ทดสอบโค้งมันเยอะนะครับ ตรงเนี้ยออกตัวก็ไม่มีอาการล้อฟรีใดๆ เห็นไหมเห็นไหม เบรกเข้าสับไปไป ไม่มีอาการนะครับ ดูนะ เห็นไหม เกาะเลยนะเนี่ย โอดไปเลย โอ้โห ตกสะพาน เอาละครับ ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เรียกได้ว่าหายหน้าหายตาไปนาน ไม่ได้อัพมากี่วันแล้วนะเนี่ย เดี๋ยววันนี้มาจูนรถตามคอมเมนต์กัน เขาขอมานานแล้วแหละ แต่ไม่ได้ทำให้วะ ดูตังค์ดีขี้เกียจเล่นแล้วอ่ะ รอ Carx Drift Racing 3 อยู่ เมื่อไหร่จะเปิดตัววะเนี่ย เล่นเซิร์ฟ beta ก็ไม่ทันเขา มาวันนี้เราไม่ได้ละเอียดมากแล้วกัน ก็ต้องแยกก่อนนะครับว่าจูนรถเกาะถนนเนี่ย เอาไปวิ่งใน circuit time attack หรือว่าเอาไปวิ่งตามหลังถนน ก็จะจูนตามความเข้าใจผมเนาะวิ่งหลังถนนแหละ ยางส่วนแรกเลยสำคัญมาก Racing Plus นะครับ ถ้าใส่อันอื่นมันไม่ค่อยเกาะเครื่องเดิมนะครับ ช่างมันดีกว่าเอาเป็นว่าของแต่งผมใส่ตามงบแล้วกันสำคัญเลยจะเป็นส่วนของ body อ่ะ ยิ่งเบาก็ยิ่งโค้งดีนะ downforce ก็สำคัญ balance น้ำหนักรถอ่ะ เห็นไหม ล้อหน้าผมอยู่ที่ 52 ล้อหลังอยู่ 48 ปรับ downforce ด้วยสำหรับใครงงว่า balance ปรับยังไงก็มี 2 อันนั่นน่ะ เห็นไหมสองหัวข้อแบบนี้แหละโอเคละส่วนของช่วงล่าง อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันเนี่ยก็จริงมันก็ไม่ได้จูนมากวะรถคันนี้แค่ใส่ของแต่งระดับ elite เฉยๆ ประหยัดงบหน่อยครับ เก็บทองไว้ เรื่องโช้คเนี่ยไม่ควรทำให้มันแข็งมากนะ เวลาเราเบรกรถมันจะโยนตัวไปข้างหน้า ซึ่งเราปรับเบรกหน้าให้มันเบรกเป็นหลักอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าปรับเบรกหลังเป็นหลักยังไงรถก็เสียหลักครับ เวลาเหยียบออกโค้ง เห็นไหมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ จริงๆ ถ้าใครใช้แบบละเอียดหน่อยก็ระดับ ultimate ครับไปจูนเก็บเอา ซึ่งที่จูนมามันเป็นรถ วิ่งตามหลังถนนเนาะไม่ได้วิ่งแบบแข่งกันเอา top เซิร์ฟอะเล่นสนุกก็ไม่ได้แบบ ขนาดนั้น จริงๆ ถ้าจูนขนาดนั้นมันก็รถแทบไม่มีอาการเลยนะ ส่วนของล้อนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะ ถ้าล้อหลังมันแคบไปอะรถมันจะ drift มันก็ใส่ล้อใหญ่กว่านี้แหละ แต่ผมชอบล้อ 16 ไง มันดูพอดีกับรถดิใส่ 245 ก็ได้ 265 ก็ได้ แต่ผมแนะนำเป็น 265 เลย ล้อหน้าก็ 235 50 16 นะครับ ถ้าใส่เท่ากันกับล้อหลังอะรถจะเลี้ยวไม่ไป แล้วก็ยาง อันขวาสุดนะครับ แค่นี้แหละ การจูน เอาละครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน อัพไม่หายคิดถึงหน่อย หายไปนานเกิน ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็กดติดตามไปได้เลย แล้วก็แลมโบขับ 2 รอสักแป๊บนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย